ในปัจจุบันเองรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีผลิตออกมามากมาย ARC ก็ได้ปล่อยทดสอบโมเดล Angel Edition รถพลังงานไฟฟ้าสุดพิเศษ ที่ผลิตออกมาเพียงแค่ 10 คันเพียงเท่านั้น เป็นแบรนด์จากทางค่ายอิตาลี ด้วยรูปทรงดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยว ดูล้ำสมัย รูปร่างจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ ทาง ARC ก็ได้ปล่อยโมเดล Angel Edition เป็นโมเดลพิเศษเฉพาะทางของ Vector ซึ่งจำกัดมาเพียงแค่ 10 คันเพียงเท่านั้น การปล่อยออกมาทดสอบในครั้งนี้ ปล่อยมาให้ทางลูกค้าที่เป็นส่วนหนึ่งในการทดสอบและร่วมการพัฒนาของโมเดลนี้ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์มาเพียงแค่ 10 ท่านเพียงเท่านั้นสำหรับลูกค้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของทาง ARC ก็เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่มีการออกแบบมาอย่างล้ำสมัย ที่ได้ก่อตั้งโดยทาง Jaguar Land Rover Mark II Man เมื่อปี 2018 กับการเปิดตัวโมเดลรถไฟฟ้าครั้งแรกกับ Vector Angel Edition ที่ได้เปิดตัวครั้งแรกในงาน Milan Auto Show ในปี 2018 ที่ประเทศอิตาลี และสำหรับโมเดล Vector Angel Edition คันนี้ ถือว่าเป็นโมเดลรถพลังงานไฟฟ้าต้นแบบ ที่มีอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะเวลาเพียง 3.1 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และน้ำหนักโดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ 235 กิโลกรัม และสามารถทำระยะทางที่ใช้งานได้ถึง 320 กิโลเมตร และในเวอร์ชันทดลองนี้ไม่ได้มีเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเท่านั้น ทางค่ายเองก็ยังออกแบบและทำการพัฒนาหมวกกันน็อกนิรภัยแบบพิเศษ ที่มีจอแสดงผลที่เชื่อมต่อกับหน้าจอเรือนไมล์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการขับขี่แก่ผู้ขับขี่ และเสื้อแจ็คเก็ตแบบพิเศษ ช่วยทำให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งการทดสอบในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบและพัฒนาฮาร์ดแวร์ เพื่อให้ตัวรถมีเสถียรภาพที่ดียิ่งขึ้น และมาเพื่อเติมเต็มระบบเทคโนโลยีต่างๆ เข้าไปด้วยกัน และสำหรับโมเดลนี้คาดว่าจะมีการเปิดตัวราคามากถึง 110,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วจะอยู่ที่ราวๆ 3,970,000 บาท ซึ่งราคานี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ยังไม่ได้เปิดตัวราคาอย่างเป็นทางการ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไป พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ